หรูระดับผู้บริหารนะครับ และประหยัดน้ำมัน ยี่สิบ โลลิตรครับ เก๋งใหญ่ประหยัดน้ำมันที่สุด Camry ครับ สองจุดห้า Hybrid ฟังก์ชันครบครับ ได้ปี สิบเก้า ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสามพัน กว่าเอง คันนี้นะ แปดแสน ต้นๆ รถสวยน่าใช้ฟังก์ชันครบครับ ใครอยากได้หล่อหรูระดับผู้บริหารนะครับ สักคันไว้ใช้งาน ผมแนะนำคันนี้ รีวิวให้ละเอียดเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เอง การันตีรถสวยสภาพดีมากๆ ใครหาอยู่ ใครหา Camry รถใหญ่ประหยัดน้ำมัน ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ ที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งครับเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ ทุกรุ่นรวมกันประมาณ สี่ร้อย คันนะครับทยอยอัปเดตเข้าใหม่เรื่อยๆ ใครสนใจไม่ว่าจะรุ่น Altis ครับ Camry ครับ Accord ครับ หรือรุ่นอื่นๆนะ Yaris Vios มีครบเลยนะครับ รวมทั้งหมดในบริษัทเนี่ยประมาณ สี่ร้อย คันนะครับ เพชรยนต์เราคัดรถสวยคุณภาพเกรด A รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ไม่มีเล่มชำรุดสูญหาย คัดรถสวยคุณภาพเกรด A ให้พี่ๆรับชมกันแบบนี้ทุกวันนะครับ วันนี้ครับผมมีอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะ เป็น Camry สองจุดห้า Hybrid นะครับ ใครอยากได้เก๋งใหญ่แต่ประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบ โลลิตร ผมแนะนำคุณมาเล่น Camry ได้เลยนะครับ แบตเตอรี่นะครับ รับประกัน สิบ ปี ตอนนี้ใช้งานมา ห้า ปีพอดี ดังนั้นนะครับ warranty ศูนย์อยู่อีก ห้า ปีเต็มๆนะสำหรับแบตเตอรี่นะครับ ได้รถเก๋งใหญ่ประหยัดน้ำมันครับ ป้ายแดงออกมาล้านหกกว่า ตอนนี้ แปดแสน ต้นๆอ่าย้ำนะ ตอนนี้ แปดแสน ต้นๆ ไมล์แค่แสนสองครับ ทะเบียน แปดแปดสี่สอง รถสวยน่าใช้ครับ Camry สองจุดห้า Hybrid ปี สิบเก้า นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ราคาแค่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์นะ คุณจัดเต็มราคารถเลย ผ่อน เจ็ด ปีครับ อยู่ที่ หมื่นสามพัน กว่าๆนี่คุณได้ Camry ครับ เก๋งใหญ่หล่อหรูระดับผู้บริหารแบบนี้ ในราคาอัตราการผ่อนแค่ หมื่นสามพัน กว่าๆบอกเลยคันนี้มาไวไปไวแน่นอนนะครับ ใครอยากได้เก๋งใหญ่นะ warranty แบตเตอรี่จากศูนย์รับประกันอีก ห้า ปีเต็มอ่ะนะครับ คันนี้บอกเลยว่าโคตรคุ้มครับ สนใจทักเข้ามานะ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่งห้าสอง มีแอดนำหน้านะครับ ช่วงนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นครับ สี่ ปี สองจุดเจ็ดเก้า นะ ถ้า เจ็ด ปีเนี่ยมันจะมีสอง มันจะมี สี่จุดสี่เก้า กับ สี่จุดเจ็ดเก้า นะครับ แล้วแต่ไฟแนนซ์นะครับ แต่ผมมี สิบ สถาบันการเงินรองรับครับ ดังนั้นคุณได้ไปนะครับ ใครโทรเข้ามาทักเข้ามานะ ผมมีไฟแนนซ์รองรับ ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค้าขายครับ ธุรกิจส่วนตัวเนาะ พนักงานบริษัทรับราชการออกรถได้ฟรีดาวน์ทุกคันนะครับที่เพชรยนต์ เพราะยอดจัดเราท่วมๆล้นๆแน่นอน เราคัดรถสวยคุณภาพเกรด A นะครับ และทุกคันมีตรวจรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด โดย Apple Auction หรือว่าชิคนะครับ ก็คือเขาตรวจรถอะบอดี้ภายนอก ห้องโดยสารภายในนะครับ เครื่องยนต์นะและเกียร์ ระบบไฟฟ้า และโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด มีออกเป็นใบ cer ให้เลยอะนะ ว่าคันนี้ได้กี่ดาวนะ แล้วก็มีเขาเรียกว่ากอไม้ไหมนะครับ มี ชนหนักไหมมีน้ำท่วมไหมมีเป็นใบ cer ออกมาการันตีให้นะครับซื้อรถทั้งทีซื้อกับเพชรยนต์นะสบายใจได้ไว้วางใจได้เอาไปใช้งานต่อยาวๆครับมาเริ่มรีวิวนะครับด้านหน้าคันนี้นะครับแปดสามเก้าครับฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ประมาณเนี้ยนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย นะฟรีดาวน์นะครับผ่อนเจ็ดปีนะครับโลโก้ฟ้าๆแบบนี้เรารู้กันอยู่แล้วเนาะเป็นตัวไฮบริดครับของ Camry นะคันนี้ได้เป็นโฉมปีสิบเก้าครับกันชนหน้าเป็นสีเอ่อเขาเรียกว่าเทา glossy นะเทาเงาเงาอ่ะนะครับเทาเงาเงานะไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วแล้วไฟหน้านะก็เป็นโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี ครับอ่ามีแบบขีดไฟฟ้าๆนิดนึงนะทำให้เราคนอื่นรู้เนาะว่าเป็นแบบไฮบริดนะเพราะเราขับเองเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมอ่ะเซ็นเซอร์หน้ามีสองจุดครับเซ็นเซอร์หลังมีสี่จุด คันนี้รถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์ครับคุณดูนะนี่สันเหลี่ยมคมสวยๆนะสันเหลี่ยมคมสวยๆครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้ก็ไม่อาฟิล์มหน้าชำรุดเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับแต่นี่กระจกครับโลโก้โตโยต้าอยู่ครบๆครับภาษีหกแปดเรียบร้อยนะครับได้มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับโป่งซุ้มล้อข้างแนบชิดสนิทครับนี่ล้อแม็กนะนี่ได้คุณได้ล้อแม็กแล้วนะแล้วก็ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเลยนะครับแม็กค่อนข้างสะอาดนะดิสเบรกสี่ล้อเรียบร้อยครบถ้วนนะครับยางยังปีใหม่อยู่เลยนะผมผมเห็นตรงเนี้ยนะครับยางยังขนยางอะไรเงี้ยมันยังอยู่เลยนะครับยางปีค่อนข้างจะใหม่เดี๋ยวเช็คให้นะครับยางปียี่สิบสามโอ้โหใช้งานต่อนะครับยาวๆนะปีสองปีสบายๆนะกระจกพับข้างครับแบบปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวแล้วมีเป็น blind spot ทั้งซ้ายและขวาครับใครจะมาแซงไฟส้มๆมันจะขึ้นเตือนนะครับอ่ะแล้วก็สันเหลี่ยมคมบนล่างสวยๆเลยนะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่รถเช่าหมดสัญญามือเดียวประวัติศูนย์นะครับไม่ใช่บุคคลครอบครองเป็นรถบริษัทครับแต่ข้อดีของรถบริษัทตามที่บอกไปในคลิปก่อนหน้านี้เรื่อยๆเนาะ มันที่มาที่ไปชัดเจนครับอ่าที่มาที่ไปชัดเจนเพราะมันเช็คประวัติศูนย์ทุกหมื่นโลนะครับประวัติศูนย์จะไล่เรียงกันไปนะไม่แค่แสนสองนะครับผมบอกเลยเพิ่งเริ่มต้นนะอ่าตัวไฮบริดของ Toyota มันใช้งานได้ยาวนะและ maintenance ถูกครับถูกสุดในตลาดเลยนะสำหรับที่มันเป็นไฮบริดอะนะครับนี่โป่งซุ้มล้อหลังแนบชิดสนิทครับมาดูด้านหลังกันเซ็นเซอร์หลังมีให้สี่จุดครับโลโก้ฟ้าฟ้าไฮบริดแบบนี้ไฟท้ายนะครับเป็น light guide แอล อี ดี นะครับคันนี้สภาพโคตรกริปเลยคุณอ่ะนะข้างนอกสภาพกริปงี้เดี๋ยวเราไปดูภายภายในกันนะเริ่มที่ทางด้านหลังประตูท้ายเปิดแบบไฟฟ้าแต่ผมชอบมากอ่ะผมลืมทำให้ดูนะ ของตัว Camry อ่ะ เขาจะมีโช้คนะผมกดแค่ตรงนี้เบาๆนะครับมันจะมีโช้คที่เด้งขึ้นมาเปิดแบบนี้นะครับแต่เวลาปิดเรากดลงเนาะนะครับมันจะมีโช้คตรงนี้แหละนะครับนี่อ่ะมีโช้คตรงนี้นะนะมาดูด้านท้ายครับเช็ครายละเอียดนะไฟท้ายของแท้ของเดิมครับ ตรงนี้ฝาท้ายด้านๆเดิมๆซีลซิลิโคนเรียบๆแบบนี้รูระบายอากาศครบๆนะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้นะครับคันนี้รถสวยสภาพดีแน่นอนกระจกเดิมแท้ทุกบานนะรถสวยสภาพดีครับมามาเช็คกันว่าฝากระโปรงท้ายมันมีรอยแกะไหม นี่นะครับเดิมๆไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะครับสำหรับหัวน็อตนะครับด้านหลังนี่คานหลังตรงๆนะครับโค้ดต่างๆอยู่ครบๆเนี่ยที่ผมบอกไปเนาะมันจะมีโช้คตรงเนี้ยนะมันทำให้แบบว่าดีดขึ้นนะครับแบบอัตโนมัติเห็นไหมนี่นะมันจะมีโช้คตรงนี้อยู่นะซ้ายขวานะครับด้านหลังนี่ให้ดูนะครับอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบๆครับล้อสำรองได้เป็นล้อแม็กนะครับแล้วโครงสร้างทางด้านหลังเดิมๆเลย นะครับไม่มีรอยออกไม่มีรอยพ่นทับไม่มีรอยทำใหม่ครับอ่ะผมเช็คให้พี่ๆดูนะครับในคลิปนะก็ละเอียดพอสมควรแล้วนะแต่เดี๋ยวจะมีคนตรวจรถมาตรวจให้นะโดยบริษัทชั้นนำครับไม่ว่าจะเป็น Apple Auction นะครับหรือว่าชิคมาตรวจให้สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับพร้อมทำเอกสารประเมินให้นะว่าคันเนี้ยนะครับได้กี่ดาวนะแล้วคันเนี้ยมันรับประกันไหมว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้นะครับมีใบ cer ให้เลยนะครับใครสนใจคันนี้รีบทักมาครับ Camry สองจุดห้า Hybrid นะครับสภาพดีปี สิบเก้า ไมล์แค่แสนสองครับราคาป้ายแดงประมาณล้านหกกว่าตอนนี้นะครับ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทมาไปดูภายในกันนะครับสภาพดีนะกริบๆเลยซันลงซันรูฟนะครับนี่ข้างบนมีให้นะ กุญแจรองรับ Smart Entry ครับเปิดเข้าไปนี่เปิดเข้าไปภายในจะได้เป็นสีดำหมดเลยนะครับเป็นสีดำคอนโซลดำเบาะดำครับแต่ก็จะมีขีดแบบออกเทาๆเนาะนะครับเป็นแบบเหมือนลายหินอ่อนนะครับให้นะนะครับแบบนี้เนาะก็มีแบบเงินเงินขีดหมดเลยนะเบาะครับใหญ่ๆแน่นๆนะครับนั่งสบายนะเบาะปรับไฟฟ้านะครับด้านคนขับก็มีที่ดันหลังให้ด้วยเบาะยังสภาพดีอยู่เลยนี่คือแรกรับเข้ามาใหม่นะครับ Memory Seat ครับได้ทั้งหมดสองจุดนี่ Memory Seat สองจุดกระจก All Auto แล้ว Blind Spot ซ้าย Blind Spot ขวามีนะพวงมาลัยหุ้มหนังนุ่มๆครับและนี่ไม่มีรอยลอกไม่มีรอยร่อนครับเป็น Adaptive Cruise Control แล้วนะครับมาพร้อมกับ Paddle Shift ข้างบนนะ Cruise Control มี Paddle Shift มีนะครับโหมดต่างๆใช้งานง่ายไม่ต้องก้มครับเปิดท้ายเปิดฝากระโปรงนะครับการลื่นไถลนี่อย่าไปยุ่งกับมันนะครับกดเปิดเอาไว้ตลอดนะครับตัว traction control นะครับแล้วก็มีตรงนี้ครับ push start ให้นะไฟเฟยปรับออโต้ได้หมดแล้วนะครับเบาะแน่นๆตึงๆสภาพดีครับผมบอกเลยว่าคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังมาสตาร์ทให้ดู สตาร์ทเสียงเงียบมากนะครับคันนี้นะครับราคาดีนะถูกกว่าป้ายแดงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและได้รถสวยสภาพดีแบบนี้นะครับประหยัดน้ำมัน ยี่สิบ โลลิตร สีบลอนด์ไฮบริดนะครับไม่อยากให้คุณพลาดกันมาครับมาดูตรงนี้กันพวงมาลัยนี่ cruise control เป็นแบบ adaptive นะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่า สั่งการด้วยเสียงเนาะนะครับมีสั่งการด้วยเสียงนะครับรับสายวางสายได้เลยนะนี่ครับ นี่เรือนไมล์ใช้งานง่ายครับเข้าใจง่ายนะไมล์แสนสองสี่พันนะครับตรงนี้ก็ตัวตัวหน้าจอนะครับเดิมๆโรงงานนะครับนี่มี Nano E Air Digital Auto แยกซ้ายขวานะครับ อ่าแล้วก็นี่เวลาถอยนะครับก็จะมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนต่างๆนะครับเซ็นเซอร์กะระยะให้พี่ๆครบแล้วนะครับสามารถดูได้หลายมุมมองนะครับดูดูได้หลายมุมมองนะครับแล้วแต่คนจะถนัดแต่ผมผมว่ามุมเนี่ยดีดีสุดแล้วมันเต็มจอด้วยนะครับแล้วก็ฟังเพลงผ่าน YouTube Music Spotify ได้หมดเลยนะคันนี้รถสวยน่าใช้ครับ Airbag มีเจ็ดใบคู่หน้าเสา A เข่าคนขับนะครับด้านบนตรงนี้นี่กระจกเป็น All Auto นะครับตรงนี้เป็นตัวรับสัญญาณเนนะสัญญาณ Navigator นะพวก จี พี เอส นะครับเนี่ยตรงนี้นะนะแล้วก็ตรงนี้ครับเอ่อ เปิดได้นะครับ แล้วก็นี่เปิดให้ดูนะ เป็นแบบไฟฟ้านะครับซันรูฟไฟฟ้านะครับ นี่เปิดได้นะครับ แต่ประเทศไทยช่วงนี้ปิดก่อนนะ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับอ่านี่แล้วถ้าแดดมันแรงเราก็ปิดแค่นี้นะครับ ประมาณนี้เนาะใช้งานง่ายครับมีนี่ wireless charge แท่นชาร์จไร้สายนะครับ มี power outlet ครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มีให้ครบเลยนะ paddle shift cruise control ก็ครบ กุญแจ smart entry นะครับ กุญแจ smart entry กดค้างเปิดท้ายได้นะครับ เป็นแบบเซ็นเซอร์นะนะ ตรงนี้เบรกมือเป็นแบบปรับไฟฟ้าครับ มีโหมด Eco Normal Sport โหมด อี วี Auto Brake Hold แล้วนะครับ ข้างๆตรงนี้ โอ้โห ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ผิวมันเป็น soft touch นุ่มๆนะครับ ใส่ของได้เยอะครับ ตรงนี้เราสามารถปรับครับเบาะได้นะครับ จากด้านข้างนะ คนข้างหลังมาจิ้มปรับเลื่อนได้นะครับ เอนได้นะครับ เอนได้ตั้งชันได้นะเบาะข้างๆก็สภาพดีอยู่เลยนะครับ เป็นรถเขาเรียกว่ารถผู้บริหารเลยกันนะ มือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์นะครับ ใครสนใจทักมาได้ครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ได้ไปไม่ผิดหวังครับ Camry คันนี้ มา เดี๋ยวมาดูกันต่อ นะ ตรงนี้พูดไปแล้วเนาะ พวกเอ่อ memory seat นะครับ กระจกเป็น all auto ครับ มาดูด้านหลังกัน ด้านหลัง นี่มีม่านหลังแบบนี้ครับ ให้พี่ๆนะ ใครนั่งหลังอ่ะ ผมบอกเลยคุณโชคดีนะสำหรับ Camry นะครับอ่านั่งแล้วไม่เวียนหัวนะครับ ขับสบายนะ สบายทั้งคนนั่งหน้าครับ สบายทั้งคนนั่งหลัง บางรุ่นนะออกแบบให้นั่งสบายคนขับใช่ไหมคนนั่งข้าง อันนี้คือนั่งหลังสบายแน่นอนนะมีที่วางแขนให้แบบนี้นะมีที่วางแก้วน้ำให้ครับ แอร์หลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์หลังมีนะครับมีแอร์หลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์ครับ และการตกแต่งของเขาผมว่ามันลงตัวเนาะสีออกเทาหินอ่อนนะครับลายหินอ่อนนะเป็นกราฟิกหินหินอ่อน แล้วก็เบาะข้างหลังสีดำนะครับแบบนี้นะใช้งานง่ายครับ ม่านไฟฟ้าหลังมีนะครับ สามารถเปิดปิดได้หรือตั้งแบบออโต้ได้ ไฟท้ายตรงนี้เป็น แอล อี ดี หมดเลยนี่นะเป็นไฟที่อันเล็กนะครับ แต่ส่องสว่าง แล้วคุณดูนะพรมสักหลาดด้านบนนะครับ ไม่มีรอยยัน ไม่มีรอยเจิมใด ๆ นะครับ รถสวยน่าใช้ คุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับ Camry คันนี้ สองจุดห้า ไฮบริดนะครับ ราคาดี แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ครับ ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท ตลอดสัญญานะ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ค่ายได้นะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยครับ Camry คันนี้เป็นของคุณได้นะครับ ออกรถง่ายๆครับ คันนี้ผมขอเงินเดือนสัก สองหมื่นเจ็ดพัน อ่ะ ซื้อคนเดียวเลยนะครับ ซื้อคนเดียวเลยนะ อันนี้แอร์หลังเนาะที่ชาร์จโทรศัพท์มีครบเลย ข้างหลังนั่งสบายจริงๆนะครับ พื้นที่ด้านบนโปร่งนะครับ ข้างหลังนี้มีแอร์แบ็กซ้ายขวาอีก เข่าไม่ติดนั่งสบาย ไปกันทั้งครอบครัวครับ Camry คันนี้นะ สองจุดห้า ไฮบริดครับ ประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วคุณได้สีบรอนซ์เงินแบบนี้ มีไม่เยอะนะ ผมบอกเลยนะครับ สีบรอนซ์เงินรู้สึกว่าผมจะมีตัวท็อปอยู่อ่ะปีประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ นะ คันนั้นจะ แปดเก้าเก้า นะครับ คันนั้น แปดเก้าเก้า แต่คันนี้นะครับ แปดสามเก้า เองถูกกว่าตั้งเท่าไหร่ หกหมื่น บาทนะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะใครสนใจครับทักมา ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับรถผู้บริหารมือเดียวปลดระวางแล้วคุณดูเนาะข้างในข้างนอกผมให้ดูแบบแรกรับเข้าใหม่สภาพมันกริบมากเลยคันนี้นะสภาพกริบมากเลยมาเดี๋ยวผมนะครับเช็ครายละเอียดนะสำหรับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมให้พี่ๆนะครับต้องบอกงี้ผมเช็ครถเป็นนะครับผมมีใบ cer การตรวจรถนะครับไปเรียนตรวจรถมานะมีเอกสารรับรองนะครับประกอบวิชาชีพนะครับการดูรถมือสองนะการเช็คสภาพรถนะครับมีใบ certificate นะอ่ะ ดังนั้นคุณไว้วางใจได้นะซื้อรถทั้งทีซื้อกับคนที่ดูรถเป็นจะดีกว่านะครับแล้วผมก็เป็นผู้จัดการสายขายบริษัทเพชรยนต์ครับเพชรยนต์เราคันรถสวยคุณภาพเกรด A ให้พี่ๆรับชมแบบนี้นะครับนี่ Camry เนี่ยต้องบอกเลยว่าขายดีนะเดือนล่าสุดเนี่ยเป็น new high ของ Camry เลยนะครับขายไปทั้งหมดประมาณยี่สิบสามคันนะครับขายเยอะมากนะปกติไม่ค่อยเกินสิบห้านะเดือนล่าสุดขายไปยี่สิบสามคันนะครับลำบากฝ่ายจัดซื้อนะต้องหารถมาเติมนะครับดังนั้นใครกำลังมองหา Camry อยู่นะครับเพชรยนต์มีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้เยอะที่สุดแน่นอนนะครับยี่สิบกว่าคัน สามสิบ คันแล้วล่ะตอนนี้นะครับนี่รอยหนีบชุบเบาะสีสปอตเมนอาร์คครับต่างๆอยู่ครบๆให้ดูนะครับละเอียดเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองนะครับดูจบคุณตัดสินใจได้เลยนะสำหรับ Camry คันนี้สภาพมันกริบมากนะทั้งภายในทั้งภายนอกและโครงสร้างของตัวรถนะครับใครอยากได้รถสวยน่าใช้แบบนี้ครับประหยัดน้ำมันยี่สิบโลลิตรนะครับแต่คุณได้เก๋งใหญ่เสริมบารมีขับไปไหนมาไหนไม่ต้องอายใครนะครับได้รถเก๋งใหญ่สภาพดีแบบนี้สนใจทักเข้ามาครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ จริงๆรถมือสองสักคันนะคุณซื้อที่ไหนก็ได้นะซื้อกับแถวบ้านคุณนะซื้อกับอำเภอที่คุณอยู่ที่จังหวัดที่คุณอยู่ได้แน่นอนแต่ถ้าคุณอยากได้เกรด A นะครับเพราะรถมือสองหนึ่งคันคุณซื้อไปคุณคุณคงไม่ใช้สองเดือนครับคุณคงไม่ใช้สองปีครับคุณใช้อีกสิบปีครับสิบห้าปีครับคุณมาเลือกที่เพชรยนต์นะครับเอาไปใช้แล้วนอนหลับฝันดีสบายใจนะครับไม่ต้องกลัวย้อมแมวนะครับไม่ต้องกลัวได้รถไม่ดีนี่ถ่ายจอๆนะครับเช็คให้ดูละเอียดทุกซอกทุกมุมนะได้คันนี้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน Camry สองจุดห้า รุ่น G นะครับราคาแค่แปดสามเก้า รถสวยอยู่ไม่นานนะสนใจรีบทักเข้ามานะยินดีให้คำปรึกษาครับการออกรถนะครับออกรถได้ทุกอาชีพแน่นอนนะครับโทรมาปรึกษากันไลน์มาปรึกษากันที่ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง มีแอดนำหน้านะ P Poland นะครับ E England K King แล้วก็หนึ่งห้าสองนะครับนี่สติ๊กเกอร์มอกต่างๆนะซอกต่างๆนะรถผลิตเดือน April ปีหนึ่งเก้า นะครับหัวน็อตต่างๆคมๆชัดๆนะครับนี่คันนี้รถสวยสภาพดีนะครับได้ไปไม่ผิดหวังครับ Camry Hybrid สปอตเมนอาร์คไล่เรียงโหแกะเช็คให้ดูละเอียดแบบนี้แล้วอ่ะเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองสนใจคันนี้ครับรีบทักเข้ามานะครับกระจกเดิมรอบคันโครงสร้างเดิมรอบคันภายนอกสวยนะครับภายในสวยแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับปีหนึ่งเก้า สองจุดห้า ไฮบริดนะราคาดีด้วยนะแปดสามเก้าผ่อนแค่ หมื่นสามพัน กว่านะครับมามาเช็คด้านหน้าครับสำหรับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับด้านบนครับวิธีเช็คน้องง่ายๆเลยว่ามันชนมาไหมนะครับดูตรงนี้ครับซีลนี้ต้องเรียบไม่มียิงใหม่ไม่มีรอยย่นนะครับรูระบายอากาศตรงนี้ต้องกลมๆดิกๆแบบนี้นะครับต้องไม่มีรอยเคาะรอยโป๊ะสติ๊กเกอร์คำเตือนต้องอยู่ครบๆครับอ่าแผ่นตรงนี้นะต้องไม่เก่าไปไม่ใหม่ไป นะครับไม่มีรอยขาดนะถ้ารอยขาดก็คือหนูกัดอันนี้สภาพมันก็มีรอยฝุ่นบ้างนะครับ เป็นอันเก่าอ่ะดีกว่านะครับหัวน็อตฝากระโปรงครับซอกข้างครับไม่มีรอยแกะงัดแงะแกะเกานะครับขันไขขยับใดๆเบ้าโช้คเดิมๆไม่มีรอยสนิมนะครับอ่ามาดูเช็คตรงนี้ครับไฟหน้านะของแท้ของเดิมไทโคอิโตะนะครับคานหม้อน้ำข้างไม่มีรอยพ่นทับนะสีต้องต้องเหมือนกันแล้วเป็นสีด้านๆแบบเนี้ยสีเดียวกับเบ้าโช้คอ่ะนะฮะมันต้องด้านๆถ้าตรงนี้เงาเงานะตรงนี้ด้านๆคุณรู้ได้เลยว่ามันทำมาชิ้นหนึ่งอ่ะนะแต่อันนี้เดิมแน่นอนนะสีเหมือนกันด้านๆเหมือนกัน ไฟหน้าแท้เดิมนะครับไฟหน้าแท้เดิมน็อตต่างๆเบ้าโช้คเดิมๆหัวน็อตไม่มีรอยแกะขันไขขยับใดๆนะครับรถสวยสภาพดีครับคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีครับประสานกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับของตัวไฮบริดเนี่ยนะครับแบตเตอรี่ยังรับประกันอีกอีกห้าปีเต็มนะมันรับประกันทั้งหมดสิบปีคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังครับ Camry สองจุดห้า Hybrid นะปี สองพันสิบเก้า ครับแบตเตอรี่รับประกันอีกห้าปีนะครับรถสวยน่าใช้แบบนี้ใครสนใจนะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ครับราคา แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน นะสนใจคันนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับกดเบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง มีแอดนำหน้านะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยเข้าใหม่แบบนี้วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ